皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ 4Rrz เอง วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft ลองทำตาม TikTok เป็น EP ที่ 6 นะคะ เย้ ก็ห่างหายกับการทำตาม TikTok ไปประมาณ3 สัปดาห์เนาะ โอเค ก็วันนี้นะคะกลับมาทำนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูอย่างแรกกันก่อนนะคะ ไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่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 ทำสัญลักษณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> สัญลักษณ์แบบเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยฉันต้องมาทำตรงนี้นะ โอเค เรามาดูของในกล่องกันก่อนนะคะ ก็มีเป็น Stone Button นะคะ เป็นปุ่มหิน แล้วก็มี Obsidian นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นบล็อกอื่นก็ได้มั้งคะ แต่ว่าเราเห็นในคลิปเขาทำเป็น Obsidian แล้วก็เลยทำตามเนาะ แล้วก็เป็น slime block นะคะ แล้วก็เป็น sticky piston นะ แล้วก็ redstone ด้วยนะคะทุกคน ที่เราจะทำก็คือเป็นเหมือนกับว่าเครื่องที่ช่วยทำให้บิน elytra ได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่บินไม่ค่อยเป็นเหมือนกับเรานั่นเอง แบบว่าบินแล้วไม่ค่อยจะขึ้นหรือว่า ยังกดไม่ค่อยถูกวิธีนะคะ อันนี้ก็จะทำให้แบบง่ายขึ้น เนาะ ไม่รู้ว่ามันช่วยทำให้แบบบินได้สูงขึ้นด้วยหรือเปล่านะคะ โดยวิธีการทำนะคะ ให้เราเริ่มจากขุดลงไป 2 บล็อกอย่างนี้นะคะ แล้วให้เราวาง sticky piston แล้วก็ slime block นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้นะคะ ให้เราทุบลงไปอีก 2 บล็อกนะคะ ให้วาง redstone dust แล้วก็ปิดด้วย obsidian เนาะ โอเค แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็วางปุ่มนะคะ ให้เราลองกด test ดูเนาะ ลองกดจึ๊บ โอเค ถ้าถูกนะคะ ถ้าทำถูกอ่ะ มันจะต้องเด้งขึ้นมานะ มาค่ะ ก็ให้เรายืนตรงนี้นะคะ เตรียมให้เรียบร้อย ยืนตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มปุ๊บ เสร็จทีนี้กดค้างไว้ ให้เรากด spacebar ค้างนะคะ เพื่อให้มันแบบว่าลอยตัวบนท้องฟ้านะ หลังจากนั้นก็กดที่ firework มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนั่นเองทุกคน เจ็บ โอเค ลองใหม่นะคะ สาธิตมุมนี้แล้วกัน จิ้มจิ้ม นี่ เห็นไหม เห็นไหม มันจะแบบ อันนี้ทุกคนกว่ามันจะลงอ่ะ ถ้าเรากดค้างอ่ะ มันจะแบบเหมือนล่อนลงเรื่อยๆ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 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับอย่างแรกลองไปทำตามกันดูได้นะ โอเคค่ะ อย่างที่สองก็คือเจ้าสิ่งนี้นะคะ มีใครจำได้บ้างไหมคะ มีใครจำได้ไหม ฮะ มีใครจำได้ไหมจาก part ที่แล้วเนาะ ถ้าเกิดใครดู part ที่แล้วก็จะรู้ว่าเราทำสิ่งนี้ fail ไปนะคะ ซึ่งทำผิดวิธี คือครั้งก่อนอะเราอะใช้เป็นกล่องธรรมดา พอเป็นกล่องธรรมดาปุ๊บ เปิดอะวงจรก็ไม่ทำงานอยู่แล้วเว้ย คือมันมีแค่เนี้ยกับเนี้ย คือมันไม่ได้เชื่อมไปทางไหนอะวงจรไม่ทำงานอยู่แล้วอะก็คือแบบอยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเขาใช้แบบเป็น trap chest หรือเปล่า เพราะ trap chest อะมันเป็นredstone นะคะ เนี่ย พอเปลี่ยนเป็น trap chest อะตรงนี้ก็ทำงานเว้ยทุกคน อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ มี trap chest ใยแมงมุม แล้วก็ sticky piston นะคะ redstone dust แล้วก็เป็นลาวา ถังลาวาเนาะ แล้วก็เป็นไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราทุบลงไปข้างล่างประมาณ 1 2 3 4 โอเค ทุบลงไป 4 บล็อกนะคะ หลังจากนั้นให้เรา วางลาวาก่อน วางลาวาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ด้านบนนะคะ ให้วางทับด้วย ใยแมงมุม แล้วก็ตรงนี้นะคะให้วาง sticky piston นะ แล้วก็ redstone dust แล้วก็ตรงนี้ให้วางไอ้นี่ขึ้นมา หลังจากนั้นด้านบนให้วางเป็น trap chest นะคะ แล้วก็ลองกดดูวงจรว่าได้ไหม หลังจากนั้นให้ลองวางไอ้นี่เลย วางทับไปเลยนะคะ วางวางวาง จึ๊บจึ๊บจึ๊บวางงี้นะคะ โอเค พอวางเสร็จแล้วให้เราทับด้วยพรม พรมสีอะไรก็ได้เลยนะคะทุกคนเพื่อความเนียนจะได้ไม่รู้ว่าข้างล่างเนี่ยเป็น trap เนาะ อ่ะสมมุติว่าเป็นพรมสีขาวนะคะ ก็ให้เราวางทับลงไปตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน คือมีวิธีการสังเกตด้วยนะคะ ทุกคนว่าเฮ้ยเพื่อนแกล้งฉันอยู่หรือเปล่าวะ ก็คือดูตรงนี้นะคะ ดูตรงนี้ เออเนี่ย คือถ้าเป็น trap chest นะคะ มันจะมีขอบแบบสีแดงๆหน่อย แล้วก็เทียบกับธรรมดา มันก็จะแบบเนี้ยสีออกคล้ำๆนะคะ ตรงนี้มันจะสีแดงๆ ก็คือรู้ไว้เลยว่าเพื่อนแม่งต้องแกล้งอะไรฉันแน่นอนอย่างนี้นะ โอเค สมมติว่าฉันเป็นเพื่อนอ่ะสมมติเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน เดินมาปุ๊บ อุ้ยขโมยของดีกว่า ค่ะ เรียบร้อย ซึ่งเราจะทุบหนีก็ไม่ได้นะคะ ซึ่งมันทุบช้ามากๆเลยเวลาอยู่กลางอากาศ แล้วเราก็ไม่สามารถหนีได้ถึงแม้เราจะทุบได้ก็เถอะ ไม่สามารถนะคะทุกคน แล้วเราก็จะ ตาย สิ่งต่อไปนะคะก็คือกริ่งนะคะ ทุกคนกริ่งแบบกริ่งหน้าบ้าน ติ้งหนึ่งติ้งหนึ่งอ่ะ เออ โอเค อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ อยู่ในกล่องนี้ มีนิดเดียวเองค่ะ มีแค่ redstone repeater นะคะ แล้วก็เป็นบล็อกทอง ซึ่งไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องเป็นบล็อกทองเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นปุ่มนะคะ note block แล้วก็เป็น redstone dust โอเค เรามาเริ่มกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองปิดอันนี้ก่อน ให้มันดูเป็นบ้าน เดี๋ยวนะเราทำ trap ซ้ำแล้วกัน ขอยัดเตรียม trap ตรงนี้ด้วย นี้ก็จะดูเป็นบ้านนะคะ แล้วให้เราขุดอย่างนี้นะคะ ขุดลงไปก่อน2บล็อก อ่ะ อุ้ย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 เห็นด้านล่างเห็นเห็นเห็นอ่ะปิดแป๊บหนึ่ง เห็นนะคะ รู้หมดเลยว่าแกล้ง โอเค ขุดอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ ให้เราขุดตรงนี้ ทุบไปบล็อกหนึ่งนะคะ ให้เราวางเอาปุ่มด้านบนก่อน วางปุ่มตรงนี้นะคะ ทุกคน หลังจากนั้นให้เราวาง redstone dust นะคะ แล้วก็เป็น redstone repeater ตรงนี้ ไม่ต้องไปปรับอะไรมันนะคะ ทุกคน ก็ redstone ยุบ โอเค พอมาเจอที่บล็อกนี้นะคะ คือเราวาง redstone 2อันนี้เนาะ เจอที่บล็อกนี้เสร็จทีนี้เราวาง repeater นะคะ แล้วก็ ปรับให้มันเป็นอันหลังสุดนะคะ หลังจากนั้นให้เราวาง redstone อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ทุบลงไป2บล็อก ให้เราวางบล็อกทองนะคะ แล้วก็เป็น note block เนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ทองกับ note block หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้เป็น5นะคะ 1 2 3 4 5 ตรงนี้เป็น9นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค หลังจากนั้นให้เราปิดเลยนะคะทุกคน นี่ ก็พอปิดปุ๊บนะคะ เดี๋ยวเราลอง test กันดูดีกว่าว่าได้หรือเปล่า อุ้ยใช่ไหมวะเออใช่เอ้ยทำไมเสียงกริ่งแปลกๆวะ โอเคถูกแล้วนะคะทุกคน <laughs> ถูกแล้วนะแต่แบบรู้สึกว่าเสียงกริ่งแปลกๆเนี่ยถูกแล้วนะคะแบบเวลาเนี่ยก็ มีใครอยู่ไหมเออมีใครอยู่ไหม อุ้ย เออนี่นะคะแล้วก็มีใครอยู่ไหมเสร็จทีเนี้ยไม่มีใครตอบนะคะเข้าบ้านแม่งเลยขโมยของแล้วก็ <laughs> โดนแถบซ้ำ <laughs> โคตรเพนก็อย่างนี้นะคะทุกคนสามารถเอาไปทำเป็นกริ่งน่ารักน่ารักนะคะตกแต่งบ้านได้เวลาเพื่อนมาโอเคอย่างต่อไปนะคะเป็นแป้นบาสค่ะทุกคนเป็นแบบสนามบาสอะเออเนาะก็คือแบบเป็นแป้นบาสเหมือนเราเล่นบาสในเกมนะคะก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะมีอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะที่มันเป็น wall อะ มันเป็น wall แล้วก็มีเป็น กระจกสีขาวนะคะแล้วก็เป็นกระจกอย่างนี้สีขาวกระจกแผ่นสีขาว แล้วก็เป็น กระจกสีแดงนะคะเป็นป้ายแล้วก็ใยแมงมุมเนาะโอเคมาค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันตรงส่วนของแป้นบาสก่อนนะคะซึ่งถ้าจะให้ดีๆสวยๆนะคะเราควรจะทำเป็นสนามบาสด้วยนะแต่ว่าเราไม่ทำนะคะโอเคเราเริ่มจากการวางวอลนะคะ2อันติดกันอย่างนี้แล้วก็วางขึ้นไปอีกคือเราวางนี้แล้วใช่ไหมก็วางขึ้นไปอีก4นะ1 2 3 4โอเคก็รวมทั้งหมดจะเป็น5นะคะแล้วก็ให้เราวางสีแดงตรงนี้ สีขาวล้อมรอบนะคะจากนั้นให้วางเป็นอันนี้กระจกแผ่นอย่างนี้นะแล้วก็ให้วางใยแมงมุมนะคะตรงนี้นะตรงนี้นะคะทุกคนไม่ใช่นี้นะตรงนี้นะแล้วก็วางป้ายล้อมรอบใยแมงมุมเลย โอเคเสร็จทีนี้เราก็จะได้ตัวแป้นบาสแล้วนะคะง่ายๆแค่นี้เลยเว้ยทุกคน แค่นี้เลยนะคะง่ายแค่นี้จริงๆง่ายมากต่อไปเป็นตัวของพวกแบบเครื่องเล่นมันนะคะทุกคนอุ้ยนั่นอะไรอ่ะ อุ้ย อะไรวะน่ะเขียนตัวดีเฉยงงจัด ลบลบเขียน 4R แล้วกันแป้นบาส 4Rrz ต่อไปเป็นตัวเครื่องเล่นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรว่าเครื่องเล่นเป็นวงจรของมันเออเนาะก็ให้เราลองกะก่อนนะคะว่าประมาณไหนถึงจะดีนะ ประมาณไหนดีนะ ประมาณไหนดี มานี้แล้วกันได้มั้งโอเคแล้วก็ให้ขุดเป็นตัวบวกอย่างนี้นะคะให้เราทุบลงไปอีก3บล็อกไม่ใช่สิทุบลงไปให้เป็นแนวนี้ ตรงกลางนะทุบลงไปแล้วก็ ให้เราวาง redstone dust นะคะ2ฝั่งวาง sticky piston ขึ้นมาแล้วก็ slime block นะคะหลังจากนั้นเนี่ยวิลืมบอกว่าใช้อะไรบ้างใช้นี้นะคะ sticky piston slime block นะคะ redstone dust แล้วก็ เป็นไอเนี้ยที่เผาแร่ทุกคนคือจริงๆแบบจะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะแต่ว่าต้องเป็นบล็อกที่พอตัว sticky piston ทำงานอ่ะมันต้องไม่เด้งขึ้นมาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูนะคะคือมันต้องไม่เด้งขึ้นมาด้วยแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะทุกคนไอตัวเนี้ยที่เหยียบนะโอเคเดี๋ยวเราลองวาง ลองวางเป็นอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เราวางไอ้ตัวนี้ที่เผาแร่นะคะ วางงี้ แล้วก็ที่เหยียบนะคะ สองฝั่ง แล้วก็ลองเหยียบดู ทุกคนเห็นไหมคะ อันนี้มันจะขึ้นมาแค่อย่างเดียวใช่ไหม ไอตัวสลามบล็อกจะขึ้นมาแค่อย่างเดียว เนี่ย แต่เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนดูนะคะ ลองเปลี่ยน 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 สมมติว่าเป็นบล็อกควอตซ์ขึ้นไหมไม่รู้ เดี๋ยวลองดูแล้วกันเนาะ เป็นบล็อกควอตซ์นะคะ วาง ปิดอย่างนี้ แล้วเราก็ วางที่เหยียบนะคะ นี่ เห็นไหมทุกคน คือ เนี่ย มันจะมาด้วยอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสลามไง มันก็จะแบบข้างๆมันก็จะมาด้วยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราควรเป็นของที่มันไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ ก็ใช้เป็นอันนี้เลยก็ได้นะ เตาเผาแร่เนาะ โอเค เสร็จทีนี้นะคะ วิธีการเล่นของเราอ่ะ ก็คือเอา ลูกบาสนะคะ ซึ่งสิ่งที่เหมือนลูกบาสที่สุดในเกมนี้ก็คือฟักทองนั่นเองทุกคน ดูดิ เหมือนปะ เหมือนอยู่นะ นี่ เหมือนอยู่นะ คือเราเป็นนักบาสเว้ย แต่ทีเนี้ย เดี๋ยวเราจะลองโชว์ความสามารถนะคะ โชว์ให้ดูกันว่า เฮ้ย นักบาสจริงๆเขาเล่นกันอย่างนี้นะทุกคน เนี่ย ก็ให้เราวิ่งนะคะ ไปเหยียบไอ้นั่นอะแล้วก็ขึ้นมาที่สลาม แล้วก็กระโดดไปชูตแป้นบาส 4Rrz นะคะ มา นักบาสจริงๆเขาเล่นกันอย่างนี้ เอ้ย ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ ทำผิด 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 ไม่ใช่ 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 โอ้ย เสียชื่อนักบาส โอเค เนี่ย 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 เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่ได้อะ อะไรอะ เนี่ย เอา เริ่มละ เริ่มละ เริ่มไม่ใช่ละ เฮ้ย ฉันนักบาสนะเว้ย นักบาสเนี่ย เนี่ย ใช่เหรอวะ ใช่ ใช่ ถูกแล้วนะคะ ถ้าให้ถูกจริงๆก็คือมันต้องไปติดตรงนั้นนะคะทุกคนเนี่ย ติดตรงใยแมงมุมพอดี เฮ้ เห็นไหม แม่นบาสขนาดไหน ดูแม่นขนาดไหน ดูสิ ดูแม่นอะไรขนาดนั้นอะ เดี๋ยวนะ ลองทำ3แต้มสิ 3แต้ม ดูได้กระโดดได้สูงขนาดนั้นไหม 3แต้มไปเลย 3แต้มมันประมาณไหนวะเนี่ยในเกมอะ โอเค นี่นะคะ 3แต้ม โอ้โห โอ้โห รู้ซึ้งถึงชะตากรรมตัวเองละนะ ทำได้ไหมนานา มาค่ะ 1 2 3 แป๊บนึง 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 จ๊บจ๊บ เอิ่ม เออ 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 เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย ทำไมวงจรเป็นอย่างเงี้ย โอเค โอเค ใจเย็นนะคะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะคะทุกคน 1 2 เฮ้ยทำไม เดี๋ยวคือวงจรมันแปลกหรือว่าเราเล่นไม่เป็นหรือเปล่าวะ เฮ้ยทำไมวงจรเป็นอย่างนี้แล้ววะก็ลองเอาไปแข่งชูดบาสกับเพื่อนเล่นได้นะ โอเค ต่อไปนะคะ มันเป็นแถบที่เอาไว้แกล้งเพื่อน ซึ่งเราต้องอยู่ในถ้ำด้วยนะคะทุกคน เป็นกรณีที่มาขุดถ้ำกับเพื่อน สมมุติว่าตรงนี้มีเพชรอยู่นะคะ เสร็จทีเนี้ยเราจะแกล้งเพื่อนว่า เฮ้ย เราเจอเพชร แต่ว่าเราไม่มีที่ขุดเหล็ก แล้วก็ให้เพื่อนมาใช่ไหมคะ แล้วก็ ให้เราเตรียมอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนี่โคตรจะน้อยนะคะ แล้วก็ง่ายมากๆ ก็คือมี Observer กับ TNT นะคะ <laughs> ทุกคนเห็น TNT ทุกคนก็เพนแล้วใช่ไหมเนี่ย ให้เราทุบไปข้างในนะคะ แล้วก็แบบวาง Observer ตรงนี้ ที่ แบบเพื่อนขุดแน่นอนนะทุกคน วาง Observer ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ วางตามด้วยTNT เลยนะคะ ด้านหลังวางไปเลย วางไปเลย โอเค ก็ทุบลงไปข้างล่างนะคะ ให้มันแบบแอบวาง TNT ได้อะทุบลงไปแล้วก็วาง TNT เลย อย่างนี้เลย โอ้โห แล้วก็วางอย่างนี้เลยนะคะ TNT โอเค เอาไปข้างๆหน่อย ไปข้างๆ ไปข้างๆ โอ้โห แค่นี้แบบ สาหัสพอสมควรแล้วนะ ก็ระวังเพื่อนด่าด้วยนะคะ ปิดไปนะคะทุกคน แค่นี้เลย เนี่ย แค่นี้เลย แล้วก็แบบเตรียมน้ำด้วยแล้วกันเนาะ เตรียมน้ำ เตรียมน้ำนะคะ เพื่อยังไง เตรียมน้ำเพื่ออะไร เดี๋ยวเราลองให้ดูนะคะ ว่าเตรียมน้ำเพื่ออะไร เตรียมที่ขุดก่อน เอา pickaxe สมมุติเราเป็นเพื่อน เราเป็นเพื่อนที่โดนแกล้ง แล้วก็มาขุดตรงนี้ ทุกคนดูนะ คือแบบสมมุติเรารู้ว่ามันเป็น TNT อ่ะ เราก็หนียากเว้ย ว่ามันแบบหนืดอย่างเงี้ย หนืดอ่ะ มันก็หนียากอยู่นะ จริงๆน้ำมันต้องเลยกว่านี้นะคะ แต่มันก็หนียากอยู่ดีเว้ย โอเค เดี๋ยวเราลองขุดดูนะคะ ตรงนี้ละกัน เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ เอ๊ะ อุ๊ย รู้ตัวอีกทีก็ซีมองเทง <laughs> ก็ อุ๊ย ฝนตกนะคะทุกคน ฝนตก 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 เล่นบาส ปิดท้ายดีกว่า เล่นบาส เล่นบาส โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ ที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 4Rrz ด้วยนะคะ ถ้าอยากให้ทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะ บ๊ายปุย ทำไมเล่นไม่ได้วะ